ข้อดีของการปลูกผักบุ้งในน้ำนะครับ ไม่ต้องเสียเวลารดน้ำนะครับ จะให้ดูนะครับ เราปลูกครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะมีผักบุ้งนะครับ ไว้กินตลอดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นผักบุ้งที่เราปลูกได้ 4-5 เดือนแล้วนะครับผมถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ก่อนหน้านี้ก็ลงคลิปตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ จะเห็นนะครับว่าน้ำนะฮะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมเราก็จะดูน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งก็พอนะครับ1แก้วไม่ควรที่จะเกิน10ต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปก็จะทำให้ผักบุ้งนะฮะขึ้นเบียดกัน เราจะเจาะรูข้างล่างนะครับ หรือว่าเราจะเจาะ ด้านข้างก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเวลาเยอะนะครับ ก็เจาะได้ ผมก็จะเจาะแค่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับรากก็จะเพราะว่าเวลาที่ผักบุ้งงอกแล้วนะครับรากก็จะแทงลงมาข้างล่างนะครับ ใช้อะไรเจาะนะครับ เราจะใช้หัวแร้งนะครับ เจาะถ้าใครไม่มีหัวแร้งนะฮะก็ใช้เหล็กแหลมนะฮะลนไฟแล้วก็เจาะก็ได้ หรือว่าจะใช้ ไขควงหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราอยู่ใกล้หาอุปกรณ์อะไรได้นะครับ อยากให้ผักบุ้งงอกเร็วก็จะแนะนำให้แช่เมล็ดผักบุ้งไว้อย่างน้อย1คืนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เมล็ดผักบุ้งงอกนะครับ กล่องโฟมนะครับ ใช้กล่องเดียวกับผักสลัดเลยนะครับ แต่ว่าเราจะกรีดรูตรงนี้นะครับ เราจะเจาะรู ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะสวมแก้วนะครับพลาสติกลงไป แล้วก็เวลาที่เราตัดนะครับ เราจะไม่ตัดสั้นจนเกินไปนะครับ เราก็จะเหลือตอไว้ให้ผักบุ้งนะครับ แตกยอดขึ้นมาใหม่ ตัดประมาณนี้นะ
แตกยอด
อันนี้ก็จะแตกยอดมาใหม่นะครับ เพราะว่า อันนี้ตัดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ข้อดีก็คือเวลาที่เราตัดไปกินนะครับ ใบก็จะสะอาดนะครับ ดูใบนะครับ ใบก็จะสะอาดครับ ไม่มีเศษดินหรืออะไรกระเด็นนะครับ เราก็จะได้นะครับ ผักบุ้งนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นการประหยัดนะคะค่าใช้จ่ายนะฮะเราไปซื้อที่ตลาดก็กำละ5บาท10บาทแล้วนะครับ ข้อดีก็คือเราได้ผักบุ้งที่ลำต้นอ่อนนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัดได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะกินต้นไหน แล้วก็วิตามินก็ไม่ขาดหายนะครับ เพราะว่าเป็นผักบุ้งที่ตัดสดๆนะครับ ประโยชน์ของผักบุ้งก็บำรุงสายตานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือผักที่เราปลูกเองนะครับ มั่นใจนะครับ เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับ เพราะเราปลูกเองเราก็จะรู้ว่าเรา ฉีดอะไรเข้าไปนะครับผมเราไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับ อันนี้ก็ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ เราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้แล้วก็น้ำหมักนะครับไล่แมลง น้ำหมักที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นน้ำหมักสูตร ยาเส้นนะครับ ผสมเหล้าขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็พริกป่นหมักทิ้งไว้1คืนนะครับ แล้วเราก็จะกรองเอาน้ำนะครับ 5 ml ต่อน้ำ1ลิตรนะฮะมาฉีด อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ ก็จะช่วยไล่แมลงนะครับ ที่มารบกวนผักสวนครัวของเราได้นะครับ เวลาฉีดก็จะแนะนำให้ฉีดในช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าในช่วงเย็นเป็นช่วงที่แมลงเนี่ยจะกลับมารบกวนผักสวนครัวของเรานะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ต้มใส่มาม่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมปุ๋ยให้ผักบุ้งกันนะครับผม เราก็ผสมน้ำข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเทใส่เข้าไป น้ำในถังนี้นะครับ 10 ลิตรนะครับ 10 ลิตรเราก็จะใช้นะครับปุ๋ย A 50 ml นะครับ 50 ml แล้วก็เทลงไปครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้ปุ๋ย A ละลายกับน้ำนะครับ ปุ๋ย 2 ตัวนี้นะครับ เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราผสมเนี่ย เราจะต้องผสมให้ห่างๆกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราผสมใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีโอกาสทำให้ปุ๋ยตกตะกอนได้นะครับ เพราะว่าอัตราส่วนที่เข้มข้นเวลาโดนกันนะครับ จะทำให้ปุ๋ยตกตะกอนเขาถึงต้องแยกปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ออกมาเป็นอย่างละขวดนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าผสมกันในอัตราเข้มข้นนะครับ ก็จะทำให้ปุ๋ยตกตะกอนพอปุ๋ยตกตะกอนก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับ ลดน้อยลง จากนั้นนะครับ เราก็จะเติม B ลงไปนะครับ เท่ากันนะครับ A 50 ml B ก็ 50 ml เหมือนกัน 50 ml นะครับ นี่ฮะ อันนี้ 40 ml 50 ml อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เทลงไปได้เลยนะครับ ก็พอดีนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยนะครับ ผ่านไป 2 วันนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดผักบุ้งนะไปกินได้นะครับ เราจะไม่ตัดผักบุ้งนะฮะกินหลังจากที่เราเติมปุ๋ยนะครับ เวลาที่เติมปุ๋ยนะควรที่จะเว้นสัก 2 วันนะครับ แล้วเราค่อยตัดผักไปกินนะครับ ง่ายๆครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ